มือนี่ เพราะว่าไปดกไปดักปลามือนี่ไปดักปลามันแต่ เดิน เอา
นาทีระทึก
ลาคนหลายเฮ็ดคือเมื่อเนาะเสือ
<laughs>
คนบ่หลายกันก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ เฮ็ดจังได เอา เวลามีคนมาซอยหลายเฮ็ดคือนะเว้ย
คุณตาวันนี้มีคนโทรมาถาม มีดของคุณตาน่ะ บอกว่าจะอยากได้อันเก่าๆว่าจะโอนเงินมาให้ยังแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูบัญชีเลย
ก็เอาหวะ
แป๊บนึงรอดูเขาก่อน
มีดเก่านั่นแหละแต่บ่ใช้
อืม
ถ้าใช้เวลาออกงาน
นี่นี่กำลังใส่อยู่นี่
บ่เอาบ่เอาตัดตัดไม้
อืม
มันขึ้นสนิมมันขี้ร้าย
สนิมขี้ไล่
เอาตัด ถ้าแต่ออกงานเส้นไหวแค่นั้นแหละ
อืม โอเค พาพี่หนุ่มเดินเล่นนะครับ
เอาเอาเอาตามสบายตามสบาย
ว่าจะไปถ่ายฟุก เห็นคุณตาลุนขี่รถผ่านพอดี เลยลำดับลำเลียงเหตุการณ์นะฟุกไปถ่ายพรุ่งนี้ก็ได้ อันนี้ระทึกกว่า หิวน้ำ
เอาน้ำสี่สิบให้กินแน่
เออ ซุ่มผมนี่ไม่ผู้ใดเป็นโควิดเด็ดขาดเลย ขาเสื้อซุมือ
กาเสื้อ
ฆ่าเชื้อทุกวันวันละขวดสองขวด
เอาก็ว่าจะ
เอาเหล่าสี่สิบเขาให้เขาให้กิน
ฮะ ไม่พูดถึงซุ้มผมมันไม่มี
เขาเขาให้กินเหล่าสี่สิบร้านขาเชื้อ
อืม
เลียบ
เขาว่า
ฆ่าเชื้อทั้งในเลือดทั้งใน
ห่วง
เอ่อ <laughs> แซวพวกน้องๆ
จักมันแม่นจักบ่แม่นจักสิรอให้คนกินเหล้า
แต่ว่าบ้านทลาดบ้านดิงติดสามคนเด้อจะลืมเด้อ
อืม
ว่าบ้านเองเขาปิดหมู่บ้านเลย เขาปิดหมู่บ้านนะเนาะ
อืมอยู่ใต้นม มัทลาย
บ้านทลาดบ้านตับไข่ของหนึ่ง
ไอ้กูบิดดอกไม้ต้องรอแล้วบิดตัวคืน
มาเด้อ เอฟ ซี นี่ก็ระทึกนะแต่กี้ก็ระทึก
โดนกันละโดนกันเนาะ
อืม เดี๋ยวคืนจะใส่ทุกคนเงิน
โอ้แล้วก็นะ ตัวสบุสบุนะเขาเลย
น่าก็เลยเงินคือเงินคือตู้ ดูมาเหาะอะไรยอมแล้ว
โอ้ยอมกู จะหลังเนี่ยลงรู้จะให้รู้สลับวัน
ใส่หนามากเลยอะ อืม
มันมันนักขี้เกียจ จักรจี้ โอ้หนุ่ม
เอา
ยันเจ็บหัวเท้า
ย่านแล้วเนาะ โอ้คือ ไผสิบ่ย้านเจ็บ
นี่คันได้บิดนี่
เออเดี๋ยว มันกลับมาบิดจน
พอแม่นให้ได้บิดนี่
อืม
พอยังคิดให้ได้บิดนี่ใส่เขาว่าเขาสิมา
นะคันนะคัน นะคันเราบิด
เออบิดน็อตบิดน็อตนี่คนบิดน้ำลังตายเลย ถามพ่อใหญ่เบิ่งถามปูเบิ่ง
บ่เคยบ่เคยให้มันบิดหรอก มันบิดกับพ่อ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 ว่ะ
บ่แม่นเพิ่นเข้ามาบิดอันนี้เด้มาเช็คมันก็บิด ตา เหม็นน่ะเป็นช้างตกมันเหรอ ข้างหลัง ช้างตกมันอยู่ข้างหลังนะ ดูสายตาพี่หนุ่ม หนุ่มอย่านะหนุ่ม
พอละเนาะ ไอ้เอาไปไล่ไอ้กระบอกเนาะ
อย่านะหนุ่มมือก็ไม่นิ่งนะ เอาไม่ออกนะครับหมุนแน่นเกิน หมุนแน่นเกินเอาไม่ออก
สู้นับสู้ชัลที่สู้สู้
เอ๊ะ ไหนอย่านะ แลนเด้อ อ่ะเซเว่นดิ เซเว่นดิ เซเว่นดิ
เซเว่นไปบ้านนาดาวเดี๋ยวไปเคลียร์ดาว
อ๋อ
เอา
โอ้ได้คู่ฝึกดีแล้ว
มาที่ละ
จะฝึกต่างจะฝึกคนดอกเสือ
แป๊บซี่มา
มามา ลงลง ลง
อืม
จับ ลง
แป๊บซี่มา
ลงจับ ลง ลงจับลง แต่คุณไม่น่าจะยอมไม่ให้หน่อย
อืม อย่านะเว้ย อืมอันที่หนึ่ง
เดินหยับ
ขนตาเหี่ยว
โอ้
ไปยาวได้ขนตาเด้อ หำกันยาวเด้ ภาพชัดดีนะ แต่ในกล้องก็ชัดอยู่แล้ว อืม
อะไรนิ่งบอ
ดู เยอะเลย
อะไรหนึ่งบอไป
ทำไมหน่อยทำไมหน่อย
ว่าจะรู้แล้วเฮ้ย
ทำไมหน่อยทำอะไรดิกี้นี่
ไม่จะว่าอะไรว่าดูอะไรคนจะใส่
อืม อืม
ก็ไม่ต้องจะต้องเจอ
นี่อะไร
ก็ไม่ที่จะคน
เดินเล่นนะครับ
พ่อแม่จะก้ม
ท่าเต้นน่ารักเชียว
เนี่ยเอาไปเกี่ยงเต้นเนี่ย โอ้ย เนี่ย
และตาย
มีไปมาอันกูจัวลออันกู
อืม
เกี่ยง
อืม
รอเลย
ถามว่านึกว่าจะให้ทำอะไรให้มันขี่ช้าง วิวิต้องถ่ายต้องถ่ายไว้
โอ้เดินจอวิ่งอยู่ในปักชัยไปก่อน ต่อกระต้นแล้วผมเอา ไอ้ลูกพี่
โอ้มีแห้งมานั่นมีแห้งมานั่น มีแห้งมานั่น
ตกต้อง
โอ้ตกสร้างตกสร้างตกสร้าง โอ้
วันนี้ผมก็จะได้ไลฟ์สด
โอ้สบายใจแล้ว
ด้วยนะ เฮ้ย เลื่อนรถเธอก็ไม่ไอ้จีหัน
นี่ก่อน นี่ก่อน คุณเด้พลังคุณเด้ เปลี่ยนใหม่นะฮะวันนี้เห็นขีดทองใบ
เก็บ เก็บเอาเก็บ
บังคับก็ลงทีนะครับวันนี้
เก็บ โอ้กูว่าจะ กูมาติดตีตัวนี่มาตี
อืม
มันแม่นตัว
คือกูทั่วมาตัวนี้เนาะ
อืม
ตาเก็บนะครับ
ตัวไหนนั่นโอ้ นั่นก็มานะ มาที่สเก็ตมาที่สเก็ต เก็บภาพอยู่นะ รอดูได้นะครับผม อืม ไปอยู่ไปอยู่เก็บภาพอยู่ เก็บภาพมุมไกล เอฟ ซี จะได้เห็นแบบชัดๆอันนี้ก็ไลฟ์ยาวๆไปนะ ถ้ามันไม่เด้งนะ บัว อันนี้ผลไม้อยู่ อยู่นู่นครับอยู่ข้างหลัง โอ้ สั่นมากเลย ป๋าหำเล่าสนุกดี อืมบอกว่าแกคนสนุกนะหำผมอะ
ดาวออกมาเด้อดาวพญายางเด้อ
ดาวไปวะดาว โอ้
พญายางบ่เป็นหยังดอกพญายพญาง มามามา
ใช่ครับแตงโมครับ ฮะ
ไม่ไม่ได้เล็กพี่เขาบอกแล้วว่ามันตัวใหญ่ขึ้น
ถูกหลอกถูกหลอก หลอกจังได้เขาก็หลอกไม่ให้ขี่สร้างเนาะเขาตัวไม่ให้ขี่สร้าง
เออเดี๋ยวเขาตัวมาให้ย่างเหรอวันหลัง
ยางมันเป็นหยังเด้หรอก คนยาง
คนตัวมา
ครับ
แล้วเนาะ
โอเค
ที่ทางหน้า
เออเหยียบขี้ซะ
มาบ่บืนไปไปไปมันตู้ท้ายคลิปสิทีน้ำไปปอนบาลาว
มุมนี้สวยมากครับ
แล้วกุ้งเต้มุดบุกแล้วจะรอเออ มันมาจ้อยกับมุดบุกแล้ว มุดปอนวิ่งปอนเต้จริงเลย สบายเลย มันไกลเด้อจะละแน่มันไกลเกินเด้อนี่กันว่ามันลึกไว้ มันไกลเกินเด้อจะละแน่
รู้สึกข้างหลังนี่เป็นตัวเปิดนะข้างหลังนะ
อ่านก่อนได้ไหมครับ
ไปเลยครับผมเปิดเลย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม หนุ่มสูงสุด
เออ บนนอนนี่ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยยังนี่ยังนี่ วิสางง่าสางง่า
เจ้าลองเจ้าลองบอกมาข่อยบอกสร้างสวัสดีเบิ่ง
สวัสดีสวัสดี
เอามาน้อยบอกก่อน
สวัสดีครับบอล เอ
นั่นคือบอคือบอ
อ คือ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 
ไปเทียบบารมีเพิ่นตอนไหนบ่ต้องไป
เฮ้ย เย้เย้คือเลย
มันดังเนี่ย
ให้สร้างคนเด้ <laughs> ส่งคือ
เออข่อยจ้างคนเดียว สิงกับบ้านยังกล้วยเพิ่นมาส่งแหม
น่าจะกลับแล้วครับ
รองเท้าข่อยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยฝ่าวแม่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  หนูรีบนะคะหนูวิ่งตาม
จะถ่ายมุมไหนดี มุมนี้ไม่สวยอะ ถ่ายแต่ด่าวิ่งตามไม่ทัน สักที มีไซส์เล็กมาด้วยนะ เฮ้ยโอ้โซล่ากับเพื่อน เอาเลย เอาเลยขี่ว่ามันนะ อืม เดี๋ยวผมอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับปิดปิดไลฟ์สดแป๊บหนึ่งฟังเสียงเพลง แล้วก็จะไปลบเมมเมมจะเต็มแล้ว สวัสดีครับ